สนับสนุนโดย คิง พาวเวอร์
อะ อะไร
คุณอา
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
เมื่อย
โอ้โหเดี๋ยวจะนวดให้เดี๋ยวจะนวดให้
เกร็งไปหมดเลยค่ะ
นี่นี่นี่ทักทายคุณผู้ชมก่อนกลับมาพบกันในช่วงที่สามครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่หน้าร้านที่ชื่อว่าทับทิม
ค่ะ
เห็นชื่อร้านแบบนี้แล้วอย่านึกว่าเป็นชื่อของเจ้าของร้านหรือว่าชื่อใครนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าร้านนี้เนี่ยเขาโด่งดังมาจากทับทิมกรอบ
โอ้ย
โด่งดังมาจากของหวานฮะ แล้วตอนหลังเนี่ยถึงได้เพิ่มเติมเมนูของคาวเข้าไปแล้วก็อร่อยไม่แพ้กันด้วย
อ่ะโอเคข้อมูลครบค่ะถ้างั้นเราเข้าไปชิมกันได้เลย
อย่าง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 ข้อมูลเนี่ยถูกเข้าไปได้แต่ว่าไม่ใช่ไปกินเลยนะไม่ชิมเลยนะเพราะว่าข้อมูลเชิงลึกเนี่ยต้องไปคุยกับเจ้าของร้านเขาก่อนครับ
อ้าวทำไมล่ะคุณอา อ้าวเหรอคะ อ๋อแต่นั้นเดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
และตอนนี้เจ้าของร้านทับทิมคุณจินตนาสมัชพันเลิศนะครับหรือ
วัน ค่ะ จูค่ะชื่อจูเจ๊จู
จู อ่าเจจู
เจจู
อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า ทับทิมมาจากคำว่าทับทิมกรอบ
ใช่ค่ะ
นะฮะยังไงฮะประวัติความเป็นมาที่ขายทับทิมกรอบเนี่ย
แล้ว สมัยก่อนก็มีคุณแม่นะคะทำอยู่ ทำทับทิมอยู่ก็แบบตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็มาหาสูตรเอง
อืม อ๋
ค่ะ
หาสูตรจนได้ลงที่แล้วได้
อ
ค่ะ
ได้แล้วก็เลย ก็เป็นทับทิมกรอบ
แม้คนเรานี่จะขายอะไรมันต้องมีแรงบันดาลใจเนาะทำไมไปเริ่มต้นที่ทับทิม
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่ขายสลิม
กรอบ เออ
ทำไมไม่ขายวุ้น
เออ
หรือสังขยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่สมัยก่อนนี้ทับทิมกรอบจะดังมากที่
อ๋อช่วงนั้นนะฮะเออคน
อินทราค่ะช่วงนั้นค่ะคนจะนิยมทานทับทิม
คนชอบกินอ๋อ
คือหาได้ไม่คือทานแบบหาได้ไม่ยากอย่างเงี้ยค่ะ
หาได้ไม่ยากแต่หาที่อร่อยถูกใจนั้น
ไม่ใช่ค่ะ
อืมก็เลยอยากจะทำ
ก็ยาก
ค่ะ
ทับทิมกรอบ
อืม อ๋อแล้วทีนี้ทำก็ไม่เป็นไม่เคยทำมาก่อน
เลย ไม่เคยทำค่ะคืออาม่าค่ะก็เลยมาค้นสูตรเองอะไรเอง
อ๋
โอ้
ก็เลยมาลองทำลองผิดลองถูกจนได้เป็นทับทิมปัจจุบันนี้
อ เหรอฮะ โอ้โหกว่าจะลงตัวนี่นานไหมเนี่ย
โอ้ก็ไม่นานเลยค่ะอาม่าเขาเก่ง
เหรอ เออมีหัวมีหัว
<laughs> อาม่าเขาเก่งเรื่อง
มีฝีมืออยู่แล้วเรื่อง
ค่ะ
แล้ว
อาม่า
ทำอาหาร
ลูกค้าก็ติชมไปนะ
เขาเก่ง ค่ะ
แรกๆนะช่วยกันอืม
แรกๆก็ติชม
ก็ปรับปรุงจนเข้าที่
ค่ะ
แล้วขายทับทิมกรอบอย่างเดียวเนี่ย สักกี่ปีฮะกว่าจะเพิ่มเติมเมนูอื่นเข้ามา
โอ้โหก็ ประมาณห้าปีได้มั้งคะ
อ๋อ
ห้าปีขาย
ห้าปี
แล้วยังไงล่ะฮะ
ห้าปี แล้วตอนหลังก็มาเปิดเป็นร้านอาหาร
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
ก็เลยมาขายควบคู่กันไปด้วย
ทำไม ทำไมถึงมาเริ่มขายอาหารคาว
อืมก็พอดีแฟนเขาอยากจะทำ
เหรอฮะ
อ่าก็พอดีตัวดิฉันก็จบด้านโภชนาการมาด้วย
อ๋อเหรอ
ตอนนั้นยังไม่ได้แต่งงานนะคะก็จบโภชนาการมา
เออเออ อ๋อเรียนด้านนี้มา
เรียน ค่ะเรียนด้านนี้มาโดยเฉพาะ
อ๋อก็มีอ๋อแสดงแสดงว่าจะเรียนด้านนี้ในจิตใจต้องชอบในการทำอาหารอยู่แล้ว
โภชนาการ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีเมนูอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง
โอ้ก็มีคลุกกะปิเกี๊ยวกรอบขนมปัง
ขนมปัง
ขนมปังหน้ากุ้งหน้าหมู
อ๋อ
หน้ากุ้งหน้าหมู
อ่า
เหมือนเป็นอาหารแบบทานไม่ยากทานเล่นๆด้วยนะคุณอา
ทานเลยค่ะ
เห็นว่าข้าวคลุกกะปินี่ดังมากนะ
นั่นน่ะ
ค่ะ
เป็น
สิคะ
คลุกกะปินี่อันดับหนึ่ง
เมนูที่พลาดไม่ได้เลยนะ
อันดับ
ค่ะ
ใช่ไหม
หนึ่งเลยเหรอคะ
เออ
คลุกกะปิ
โอ้โหนี่สำคัญนะเรื่องกระบอกกะปิเนี่ยนะมันต้องหอมมันต้องได้กะปิที่ดีนะ
ค่ะ ใช่แล้วมันจะไม่คาว
เอ
ค่ะ
อเอ๊
จะไม่คาวเพราะเราเอากะปิไปผัดในน้ำมันก่อน
เหรอฮะ
ค่ะ
เอออยากชิมยัง
คุณอา ต่อยมวยมาหมดพลังมากถ้าสังเกตดูว่าหนูพูดน้อยลงไปนะคะ
<laughs> หมดแรง อืม
หมดแรงแล้วค่ะ
นี่เขาไปซ้อมมวยมา
ไปจำมวย
โอ้โหเตะ
คงจะต้องเติมพลังงานให้จอยแล้วล่ะค่ะตอนนี้
อื มอืม
ค่ะ
ใช่
อ่ะถ้าอย่างนั้น
เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
นะ
ค่ะ
เดี๋ยวชิม
ค่ะ
จัดมาแล้วกันนะ
เอาให้เต็มโต๊ะนี่เลยล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะกินให้หมดเลยค่ะ วิ่งเสกมันแน่นโต๊ะเลยค่ะคุณอา
ปิ้ง มาแล้ว อือหือ
มีอะไรบ้างคะต้องแนะนำแล้วล่ะค่ะ
ค่ะอันดับแรกเลยนะคะมีคลุกกะปิผักกระเฉดกุ้งขี้เมาปลา
เรื่องชื่อ
นี่นะฮะ
ค่ะ
ปลาอะไรเอ่ยเนี่ย
มา ปลากระพงค่ะแล้วก็ขนมปังหน้ากุ้ง
และ
ขนมปังหน้ากุ้ง
แล้วก็ยำเต่าทอง
ยำเต่าทอง
ยำเต่าทองเอาไปทอดให้กรอบแล้วเราก็
อ๋อ ปลาหมึก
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 อืมเดี๋ยวนึกว่าเอาเต่าทองมาทอด
อ๋อ
<laughs> ยำปลาหมึกทอด
อืม
ค่ะเลยเรียกว่ายำเต่าทอง
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
นี่อันนี้ของกินเล่นสองอย่างเริ่มจากตรงนี้เลย
ค่ะ
กินเต่าก่อน
ค่ะชิม
กินเต่า
<laughs> เต่า
กินปลาหมึกก็อันนี้ก็เป็น
ค่ะ
ของทานเล่นทานเขาเรียกว่าก่อนก่อนของหลัก
อ่า กินน่ากินนะนะ
ลองเลยนะคะ
อืม
รสชาติแบบอร่อยค่ะสะอาด
ขนมปังเขากรอบเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะไม่มัน
ไม่มันไม่เลี่ยน แต่อร่อย
เรามาเป็นอาหารจานหลักมากนะคะอันนี้ก็คือเส้นหมี่ผัดกระเฉดแล้วเรามาที่จะอยากลองชิมปลากระพงจังเลยค่ะ
อ่า
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ผัด มาถึงตัวบอสของใจแล้วค่ะ
เอาเลยนี่อย่าลืมนะว่าร้านนี้ที่เขามีชื่อมาดั้งเดิมคืออะไร
ทับทิมกรอบ
อ่า
ค่ะ
จัดไปอ่ะจะโจบอกคุณผู้ชมหน่อยว่าจะมาที่ร้านนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อ่ามายังไง
เส้นบรรทัดทองค่ะซอยจุฬาสามจุดสามสองค่ะ
อ๋อ
อยู่ช่วงระหว่าง เปิดนะครับประมาณสิบโมง
สิบโมง
สิบโมงครึ่งถึง
ค่ะ
ทุ่มครึ่งเปิดถึงวันเสาร์
ค่ะ
หยุดวันอาทิตย์
ก็หยุดวันอาทิตย์วันหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อคุณอาอร่อยขนาดนี้
แน่นอนเพราะฉะนั้นมอบประกาศนียบัตร
ค่ะ ค่ะ
ประกันความอร่อยจากกูรูคู่อร่อยครับ
แม่อิ่มอร่อยสุขภาพดีอย่างนี้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะเจ๊จูนะคะแห่งร้านทับทิมของเราด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ทานต่อ
<laughs> เอาเลยค่ะ
ในที่สุดเวลาของกูรูคู่อร่อยในวันนี้ก็หมดลงแล้วครับแต่ก่อนจากกันอาก็มีคำถามมาให้คุณผู้ชมร่วมสนุกอีกเช่นเคยคำถามถามว่าในช่วงต้นของรายการเราได้พาไปที่โรงยิมมวยไทยแห่งหนึ่งครับอยากรู้ว่าชื่อว่าโรงยิมอะไร
ค่ะ อุ้ย
อ่า
ง่ายมาก
จริงเหรอ
อยากบอก
อ่าถ้ารู้แล้วก็ส่งคำตอบมานะครับตามที่อยู่ที่ปรากฏด้านล่างนี้ผู้ตอบถูกและโชคดีสามท่านครับจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะติดตามความเคลื่อนไหวของรายการนะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะใน Facebook ของรายการค่ะ พิมพ์คำว่ากูรูคู่อร่อยภาษาไทยตรงตัวนะคะ ก่อนออกนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ครับเวลาหมดลงตรงนี้จริงๆแล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นผมปิยพันธ์จำปาสุดพร้อมด้วย
จอยโสภิสุดาอิทธิเมทินค่ะ เวลาหมดแล้วนะคะสำหรับกูรูคู่อร่อยพบกันได้ทุกวันศุกร์นะคะ สิบเอ็ดโมงห้านาทีถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถามได้ไหมคะครูเป็ดอะอายุเท่าไหร่แล้ว
เออ
ไม่ยอมบอก
ยังหล่ออยู่เลยยังหล่ออยู่เลย
<laughs> บอกไว้ก่อนครูเป็ดอะไม่ใช่อายุน้อยๆแต่ว่า
เออ
สามสิบกว่า
เออแต่ครูเป็ดแบบคงสภาพรูปร่างไว้ค่ะคุณอาเห็นไหมเพราะว่าคนที่เรียนออกกำลังกายเนี่ยมันจะต้องดูหนุ่มสาวตลอดเวลา
อืม อืม